ครับ ขอถือโอกาสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ มื้อนี้ผมเองก็รู้สึกว่าอยากจะบอกอยากจะกล่าวพ่อแม่พี่น้องเกี่ยวกับเรื่องทนายนะครับ คือผมเองบ่เคยมีคดีต่างๆหรอกครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าพี่น้องบางคนลูกหลานบางคนบางท่านที่เจอคดีมานะครับ เมื่อเจอคดีมานะครับ ก็มีผู้มาแนะนำว่าไปหาทนายนั่นไปหาทนายนี่นะครับ ส่วนผมเองเนี่ยก็พยายามบอกลูกบอกหลานว่าแต่โตทำผิดโตก็ยอมรับผิดไป บ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอิหยังมากมายนะครับ แต่ก็ด้วยบางครั้งบางคราวเพิ่นก็บ่ค่อยฟังปานใดว่าต้องไปต่อสู้ทนายนั่นว่าจั่งซั้นทนายนี่ว่าจั่งซี้นะครับ ต้องสู้ได้ แก้ปัญหาได้บ่มีปัญหา สุดท้ายคำตัดสินของศาลออกมาก็ปรากฏว่าได้รับโทษ การเสียเงินเสียทองนี่รู้สึกว่าบ่ได้เกิดประโยชน์อิหยังเลยนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราไปฟังผู้นั้นไปฟังผู้นี้นะครับ เขาก็เอาทนายพอแต่เรียกร้องเงินทองตัวเองก็วิ่งเต้นเพื่อสิให้ตัวเองเนี่ยผ่านคดีความไป แม่นอยู่ครับ สำหรับบางคนผู้ที่มีเงินมีทองมากมายนะครับ สามารถที่จะแก้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้ แต่ว่าลูกหลานตาเฮาในฐานะที่เป็นประชาชนธรรมดานะครับ เวลาเจอปัญหา ถ้าเฮาบ่มีเงินบ่มีทองในลักษณะที่จะวิ่งเต้นสุดความสามารถนะครับ มันก็บ่สามารถจะเฮ็ดหยังได้ โทษของตาเฮาก็อยู่คือเก่านะครับ มีครั้งหนึ่งนะครับที่เกิดปัญหาก็คือไปปรึกษา เมื่อมีปัญหาผู้นั้นก็มานำเสนอว่าไปหาผู้นั้นไปหาผู้นี้นะครับ ในท้ายที่สุดไปหาเขาก็ว่าบ่มีปัญหาแก้ปัญหาได้นะครับ ปัญหาต่างๆเหล่านี้ผมสิวิ่งเต้นให้แบบนั้นแบบนี้นะครับ พอผลมันออกมานะครับ เวลาศาลตัดสินออกมาตัวเองก็ผิดคือเก่านะครับ แต่ว่าในขณะที่วิ่งเต้นออกไปเนี่ยตัวเจ้าของต้องหมดหลายนะครับ วิ่งเต้นหาผู้นั้นวิ่งเต้นหาผู้นี้นะครับ แม่นอยู่ครับ บางคนบางท่านอาจสิสำเร็จนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วบ่สำเร็จนะครับ ผมจึงบอกกับลูกกับหลานเสมอว่าเมื่อตัวเองทำผิดนะครับ เมื่อมีคดีความหยังขึ้นมา สิ่งง่ายๆที่สุดก็คือถ้าคิดว่าตัวเองนี่ทำผิดอีหลีนะครับ ก็ยอมรับสารภาพไป ถ้าแม่นมีโอกาสได้พูดคุย หรือถ้าเฮามีคู่กรณีนะครับ ก็พยายามคุยกับคู่กรณีเท่าที่สามารถจะคุยได้ คือไกล่เกลี่ยกันเนี่ย ถ้าแม่นว่าไกล่เกลี่ยกันได้ ถ้าเฮาก็ไกล่เกลี่ยกันไปนะครับ ถ้ามีผู้มาแนะนำว่าคดีแบบนี้เฮาสู้ได้เว้ย เฮาวิ่งเต้นได้ เฮามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะต้องวิ่งเต้นไปหั้นสิวิ่งเต้นไปนี่ แต่ว่าต้องเสียเงินเสียทองไปนะครับ พอแต่เสียเงินเสียทองไปแล้ว ปรากฏว่า เมื่อศาลตัดสินออกมาแล้ว ตาเฮาก็ยังผิดอยู่คือเก่านะครับ คิดว่าโทษที่ต้องเข้าคุกก็เข้าคุกคือเก่านะครับ ถ้าตาเฮารับสารภาพตั้งแต่ต้นมันอาจสิโทษหนักอาจสิกลายเป็นเบานะครับ ผมจึงพยายามบอกลูกบอกหลานสู่ผู้สู่คนนะครับ ผู้ที่มีคดีความต่างๆนะครับ ถ้าตัวเองทำผิดแล้วก็ขอให้รับสารภาพ อย่าต่อสู้เลยนะครับ มันเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายสูงแฮงนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ บางคนบางท่านทั้งชีวิตก็บ่เคยเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดีความเลยนะครับ บางคนบางท่านอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับคดีความอยู่เป็นประจำนะครับ หรือแม้แต่สิวิ่งเต้นเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับ เรื่องที่เรื่องไฮ่เรื่องนาต่างๆนะครับ มีผู้นั้นมาแนะนำไปปรึกษาเกี่ยวกับผู้ที่ต้องการแต่เงินแต่เฮานะครับ เฮ็ดจั่งซั้นมันสิได้ เฮ็ดจั่งซี้มันสิได้นะครับ สุดท้ายนะครับ ก็บ่ได้หยัง ก็บ่สำเร็จอิหยังนะครับ เพราะว่าบางคนบางท่านก็ โอ้ ตั้งใจสิมากอบโกยเอาเงินจากตาเฮา ในลักษณะที่ตาเฮาเองก็รู้สึกว่าจ่ายเงินไปแล้วบ่ฮู้จักจบจักเทื่อนะครับ เฮ็ดจั่งใดก็บ่จบจักเทื่อ ต้องวิ่งเต้น ต้องพูดคุย ต้องเสียเงินอยู่ตลอดเวลา ไปไสก็เสียแต่เงินนะครับ สุดท้ายตาเฮาเองในฐานะที่เป็นประชาชนผู้ที่ฟังคำเขาเนี่ย ตาเฮาก็เสียเงินไปซื่อๆนะครับ สิ่งของต่างๆที่ตัวเองจะต้องได้นั้น ปรากฏว่าก็บ่ได้คือเก่านะครับ ตาเฮาจบคดีลงไป ตาเฮาก็เว้าหยังบ่ได้นะครับ ว่ามันเป็นจั่งซั้น ว่ามันเป็นจั่งซี้ บ่มีไผมารับผิดชอบเกี่ยวกับเงินทองของตาเฮาดอกครับ ถ้าตาเฮาคิดว่าตาเฮาถืก ตาเฮาบ่ได้เฮ็ดจั่งซั้นอีหลีก็สู้ไปนะครับ แต่ว่าก็ขอให้ไปฟังหลายๆท่านนะครับ หลายๆทนายนะครับ ว่าทนายท่านใดที่มีแนวทางในลักษณะที่ซอยตาเฮาอย่างเต็มที่นะครับ เพื่อสิให้ทางออกแก่ตัวตาเฮา เพื่อสิให้คดีของตาเฮาเนี่ยจากหนักให้เป็นเบาลงนะครับ ถ้าท่านไปปรึกษา มีความทุกข์ไปปรึกษาผู้นั้นผู้นี้มาหา ผู้นั้นมาหานะครับ แล้วในท้ายที่สุดท่านก็เสียเงินไป พอจะเสียเงินไปแล้ว โทษของท่านก็ยังอยู่คือเก่าอยู่นะครับ ผมว่าหลายๆครั้งที่มีการแนะนำนะครับ ลูกหลานเวลาเจอคดีต่างๆนะครับ ผมก็พยายามบอกลูกบอกหลานทุกคนทุกท่านว่าอย่าสู้เลย ถ้าเฮาสู้ไปมันก็เงินทองตาเฮาก็ต้องใช้จ่ายสูงนะครับ ใช้จ่ายสูงเสร็จแล้วตาเฮาก็เวลาศาลตัดสินออกมาตาเฮาก็จำคุกคือเก่านะครับ เพราะบ่มีไผแก้เหตุการณ์ต่างๆของตาเฮาได้นะครับ แม่นอยู่บางคนบางท่านมีเงินมีทองอาจจะวิ่งเต้นเต็มที่นะครับ ใช้เงินสูง เขามีความสามารถทางด้านการเงินการทอง เขาก็ใช้เงินในลักษณะที่แก้ต่าง หรือแก้ขัดต่างๆ จุดใดจุดใดจุดใดก็สามารถที่จะแก้ได้ นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเฮาในฐานะที่เป็นคนจนนะครับ ถ้าเฮาสู้ไปก็มีแต่โอกาสที่จะล่มจม เงินทองต่างๆ ก็สิหมดไป ไฮ่นาตากล้าที่มีอยู่ก็อาจจะได้ขายเพื่อต่อสู้นะครับ เมื่อต่อสู้ไปแล้ว ถ้าเฮาก็ผลออกมาก็คือเก่านะครับ หลายๆ คนที่เจอปัญหาอยู่ในลักษณะจั่งซี้ ผมจึงพยายามแนะนำบอกกล่าวลูกหลาน หรือญาติพี่น้องทุกคนทุกท่านว่าเมื่อเจอคดีต่างๆ เมื่อตัวเองมีคดีต่างๆ เนี่ย ถ้าแม่นว่าตัวเองทำผิดก็ขอให้ยอมรับสารภาพไป ถ้ามีส่วนใดส่วนหนึ่งที่สามารถไกล่เกลี่ยกันได้ พูดคุยกันได้ ท่านก็พูดคุยกันไป อย่าต่อสู้เลย มันมีปัญหาทางด้านค่าใช้จ่าย และครับผลคดีออกมานี่ โอกาสที่ถ้าเฮาสิชนะนี่มันเป็นไปบ่ได้นะครับ หรือมันเป็นไปได้แต่มันเป็นไปได้น้อยนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาผิดเองนะครับ ถ้าเฮาบ่ผิดนะครับ ทุกอย่างมองเบิ่งแล้วจุดใดจุดหนึ่งที่มันบ่ผิดนะครับ ถ้าเฮาก็สามารถต่อสู้ไปตามสภาพที่มันบ่ผิดนั่นแหละครับ คือบ่ว่าจะอยู่ในวัด บ่ว่าจะอยู่ในบ้านนะครับ ผมได้เจอบุคคลต่างๆ เหล่านี้มาหลายนะครับ เห็นแล้วก็บางครั้งบางคราวก็รู้สึกว่า เหตุการณ์จั่งซี้ เวลาเรื่องที่ดินเรื่องหยังต่างๆ ออกมานะครับ ผลที่มันออกมามันรู้สึกว่าเฮาเสียเงินเสียทองไปบักหลายมันนะครับ วิ่งเต้นเพื่อสิให้เขาเป็นตัวแทน วิ่งเต้นให้จั่งซั้นจั่งซี้นะครับ อันนั้นอันนี้ สุดท้ายเฮาก็เสียเงินไปซื่อ แล้วงานก็บ่สำเร็จซ้ำนะครับ หมดเงินไปซื่อๆ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่วิ่งต้นไปเขาก็ยอมรับ เขาก็ว่าเฮ็ดได้ บ่มีปัญหาอันนั้นอันนี้นะครับ พูดวิ่งเต้นหยังต่างๆ ก็ใช้เงินแต่เฮาหมดนะครับ สุดท้ายผลที่ออกมาบ่สำเร็จ บ่สำเร็จก็แต่เฮาเองก็สิไปว่าเขาก็บ่ได้ ไปติเตียนเขาก็บ่ได้ เขาก็บอกว่าเขาได้เฮ็ดเต็มที่แล้ว มันบ่สำเร็จจักสิว่าจั่งใดนะครับ จึงบอกกล่าวพ่อแม่พี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านผู้ที่มีคดีความนะครับ พยายามบอกลูกบอกหลานนะครับ ถ้าลูกหลานถ้าเฮาทำผิด ถ้าเฮาก็ยอมรับสารภาพไปซะลูกเอ้ย หรือถ้าเฮาทำผิดเอง ถ้าเฮาก็ยอมรับสารภาพไป บ่จำเป็นได้ต้องไปต่อสู้หาคดีความหยังต่างๆ นะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยเนี่ย สำหรับถ้าเฮาคนจนเนี่ยรู้สึกว่าถ้ามันทำผิด ถ้าเฮาก็ยอมรับสารภาพไปก็คือจบนะครับ แต่ถ้าเฮาสู้นะครับ เงินมันสิใช้จ่ายสูงนะครับ จึงบอกกล่าวพ่อแม่พี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ ผู้ที่มีคดีความต่างๆ นะครับ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเฮาพยายามนะครับ แต่ถ้าเฮาทำผิดก็ยอมรับสารภาพไป ส่วนใดส่วนหนึ่งพอที่ไกล่เกลี่ยได้ก็ไกล่เกลี่ยกันไปนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ฮู้ว่าผลมันสิออกมาในลักษณะแบบใด ทั้งๆ ที่ถ้าเฮาคิดว่าถ้าเฮาถูกแล้ว แต่มันอาจสิผิดได้นะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับผม